ครับขอบคุณครับ
เออ
ครับ
จริงๆอ่ะเริ่มก่อนธุรกิจเป็นยังไงบ้าง
ธุรกิจก็สบายดีครับก็
ค่ะ สบายดี
ใช่มันเป็นวิตามินมันต้องกินแล้วมันดูสุขภาพดี
เออ
เอ่อตรงนี้มีบูธนะครับถ้าพี่ๆแบบว่า
ได้ชิมทุกคนแล้ว
อ่า
ใช่
ใช่บลูเบอร์รี่ดีสุดหวานน้อย
เออ
ดีใจที่ชอบแต่ว่าไม่มีน้ำตาลเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
อ่ะเป็นไงบ้างมันได้ประมาณสองสามเดือนแล้วป่ะ ตั้งแต่เปิดตัว
เอ่อ อีกอีกประมาณอาทิตย์กว่าๆจะห้าเดือนแล้วครับ
อืมเป็นไงบ้างกับเป้าหมายที่ตั้งไว้
ใช่ครับ ก็ จริงๆถือว่ายอดขายก็เป็นที่ที่น่าพอใจอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าถามว่าเป้าหมาย ผมตั้งใจอยากจะไป global ให้ได้อะไรเงี้ยครับอยากจะขยายไปต่างประเทศด้วยอะไรเงี้ยครับ ก็ยังต้องยังต้องลุยกันอีกครับ
แสดงว่ายอดที่เราตั้งเป้าคือ น่าจะถึงไปแล้วหรือเปล่า
เอ่อ อย่างอย่างครับเป้าปีนี้ หนึ่งพันห้าร้อย ล้าน
หนึ่งพันห้าร้อย
ใช่ครับใช่ครับ
ตอนนี้พันสี่เป็นยังไงบ้าง
พันสี่ร้อยล้านพันสี่ร้อยล้าน
ชอบมาก
<laughs> กำลังกำลังเดินทางไปครับใช่ใช่พ้ยายามพยายามไปให้ถึงทีมโชคดีก็ที่มีโชคดีที่มีทีมดีอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนช่วยกันมากๆอะไรอย่างเงี้ยพี่เมย์ก็เก่ง
โอ ค่ะ
คนยังแซวอยู่มาเพราะว่าเพราะยอดขายแค่เปิดมาไม่กี่เดือนมันก็เป็นร้อยล้านแล้ว
ใช่ครับก็ก็ก็แซวอยู่แต่ว่าก็ ยังไม่ได้ ยังไม่ได้เบิกเงินเลยก็คือแบบว่าเอาเงินแบบว่าต่อยอด
อ๋อ
ธุรกิจไปเพราะว่า หมายถึงว่า หมายถึงว่าตัวผมกับพี่เมย์อ่ะก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้เอ่อ ดึง benefit อะไรจากยอดขายอะไรเงี้ยพยายามที่จะ
ไปต่อ
เอาใส่เข้าไป support ธุรกิจให้มันไปต่อได้อะไรเงี้ยเพราะว่ามีอีกเยอะยังมีอีกหลายอย่างที่ต้องจัดการอะไรเงี้ย
อืมอ่ะอย่างอนงเราก็เป็นแบบว่า title sponsor นะ
เอ่อ จริงๆอ่ะตอนแรกที่ที่คุยกันอ่ะ อยากจะจัดหนังกลางแปลง
อ๋อ
ของอนงภาคหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เหมือนกับว่ามันค่อนข้างกระชั้นชิดก็เลยพยายามอยากจะ support หนัง support ทีมงานเพราะว่าเราก็เป็นหนึ่งในทีมงานของอนงอะไรอย่างเงี้ยก็เห็น เห็นแบบว่าผู้กำกับทีมงานทุกคนเขาตั้งใจกันมากๆก็เลยอยากจะแบบว่าทำอะไรสนุกสนุกอะไรเงี้ยแต่พอดีด้วยเรื่องของเวลาเลยไม่สามารถทำให้เกิดขึ้นได้ก็เลยเป็นวันนี้แทนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ก็เลยได้ได้อยู่ตรงนี้
ก็เลยได้อยู่ตรงนี้กันแทน
เออ
แต่ก็ดีก็ดีถือว่าได้ ได้แบบว่ามาเจอทุกๆคนได้ได้มาเจอพี่ๆทุกคนเอ้ย
เออ
ตอนนี้ก็คือไปลุยธุรกิจแบบ
เต็มตัวเลยหรือเปล่า
เต็มตัวเลยใช่ไหมคะ
ก็
เพราะดูเหมือนแบบ
ก็ธุรกิจเต็มที่ด้วยแล้วก็เรื่องงานแสดงก็ยัง ก็ยังมองหาอะไรที่สนุกอยู่เต็มที่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่ปฏิเสธไม่ไม่ไม่ปิดกั้นโอกาส
ไม่เลยไม่เลยครับผม
กับวงการบันเทิง
มันยังมันยังเป็นเส้นทางความฝันที่ผมยังมีอะไรที่อยากทำอีกเยอะมากๆในสายการแสดง
พอวันนี้คนแซวว่าเป็น ซี อี โอท่านหนึ่งรู้สึกยังไง
ก็ขอบขอบคุณขอบคุณดีใจแล้วก็รู้สึกว่ายังแบบว่า มีอะไรที่ต้องเรียนรู้อีกเยอะมากโลกธุรกิจในใน ในยุคที่เศรษฐกิจมันถดถอยเนี่ยมันก็ก็มีอะไรให้ต้องเรียนรู้
อืม
เยอะมาก
ความเครียดเกิดขึ้นบ้างไหมคะ พอเข้าไปลุยเต็มตัวแล้ว
มัน
มาก
ตอนนี้เครียดอยู่
เครียดไหมเหรอครับ
ไม่ตอนนี้จูจีเครียดไม่
เออเออใช่ผมผมรู้สึกว่า
เออ
ผมรู้พี่พี่อย่าถือสาผมนะครับผมรู้สึกว่าผมกลายเป็นคนจริงจัง
เออ
มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอย่างอย่างถ้าเทียบกับเมื่อสองสามปีที่แล้วถ้าสัมภาษณ์หน้า backdrop อะไรอย่างเงี้ยพอถามปุ๊บอ่ะ ก็จะเราก็จะมีแบบว่าเล่นการยิงมุกอะไรบ้างแต่ว่าพอพอมาจับ
มีมุกมีตบนู่นเนี่ย
part business ปุ๊บอะมันความเป็น logical ทางความคิดมันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
แสดงคุณยอมรับว่าคุณเปลี่ยนไป
เออ ผมว่าก็มีส่วนในในแง่ของ mindset อะไรอย่างเงี้ยครับ
มันมันแยก
มีส่วน
แยกกัน
ได้ชัดเจนไหม
เออได้เพราะว่าเวลาการเป็นนักแสดงกับ
บันเทิงกับธุรกิจ
ผมว่ามันใช้สมองคนละซีกนะแบบว่าถ้าไป part งานแสดงเราใช้สมองฝั่งสร้างสรรค์อะไรอย่างเงี้ยแต่พอพอไปทำธุรกิจมันใช้สมองฝั่งตรรกะครับ อืมแล้ว พอ logical thinking มันเยอะอะ เราไม่สามารถเราไม่สามารถแบบโบ๊ะบะได้เหมือนเมื่อก่อนอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งก็เป็นสิ่งที่ผมจะต้องเตรียมตัวเหมือนกันเพราะว่าเดี๋ยวจะมีเปิดกล้อง
เออ
เดือนหน้าเนี่ยครับจะต้องเปิดกล้องโปรเจกต์ใหม่ด้วยอะไรเงี้ยครับก็ก็พยายาม balance mindset ให้ได้อยู่
มันเจอจุดตรงกลางบ้างหรือยัง
พยายามอยู่เหมือนกันเพราะว่า เหมือนกับเอาเข้าจริงๆผมก็เพิ่งได้มีโอกาสมามาแสดงได้จริงจังเมื่อไม่นานมานี้อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ในแง่ของธุรกิจก็เพิ่งมีโอกาสได้มาจับเต็มตัวไม่นานมานี้มันเหมือน มันเหมือนว่า part นักแสดงผมก็ยังต้องเรียนรู้ แล้วก็ยังไม่ได้เก่งมากก็มาจับโลกของธุรกิจที่ที่ก็ยังไม่ได้แข็งแรงพออะไรเงี้ยมันก็เลยต้องต้องทรงตัว ให้ดีๆหน่อยอะไรเงี้ยครับ
อย่างพอคนมองว่าเราเปลี่ยนไปเนี่ยเรากลัวไหมว่าคนจะรักเราน้อยลงแฟนคลับจะคือติดตามเราน้อยลง
โอ้ เอ่อจริงๆก็ไม่ไม่ได้คิดถึงตรงนั้นเพราะว่าแฟนๆของผมอะน่ารักอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับแล้วก็ผมก็เข้าใจเพราะว่าก็บอกทุกคนว่า ทุกคนก็มีเส้นทางชีวิตเป็นของตัวเองเราก็มีสิ่งที่ต้องรับผิดชอบอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายอย่างน้อยเรารู้ว่าโอเคเรา เรามีกันและกันเป็นกำลังใจมันผมว่า ผมว่าทุกคนก็คงเป็นนะแบบว่า ไม่ว่าจะไม่ว่าจะเหนื่อยแค่ไหนหรือว่าบางทีมันลุยแล้วรู้สึกว่าโดดเดี่ยวแต่อย่างน้อยเวลาเรารู้ว่าเรามีใครสักคนที่คอย cheer up เราผมว่ามันก็ทำให้โลกมันมันง่าย
เออพอมันยังมีคนที่เดินเข้ามาบอกว่าจีเล่นมุกจีบจีอะไรเงี้ยยังมีอยู่ปะ
ก็ก็มีนะครับ
ใช่ไหม
ใช่ก็มีครับ
เออ
แล้วเราทำยังไงอ่ะ
เรา
เพราะเพราะ
เพราะว่าเรายังสนุก
เออเพราะเราต้องคีบ
แต่ก่อน
เหมือนเดิม
อ่ะ
แต่ก่อนมันแบบเอ้ยมันสนุก
ได้ใช่ไหม เพราะว่าถ้าถามไปปุ๊บจีจะต้องรีบตอบกลับมา
จีบจีแล้วมันสนุกเออ
react กลับมาแต่อันนี้คือจีก็แบบ
แต่ เราต้องคีบ
ไม่ต้องต้องแบบ
ผมว่าจะเป็นช่วงเนี้ยผมผมอองอองนอนน้อยนิดนึงเมื่อเมื่อกี้
บ้านผู้บอ
ใช่ใช่ใช่
ผม เมื่อกี้ผมคุยกับพี่ๆอะผมแบบว่า
เออ ยังไงดี
ผมคุยไม่รู้เรื่องเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบพูดไม่ทันไอ้
เออ เออ
ไอ้สองหน่อ
อ่า
ครับ
คือน็อตน็อตหลุดไป
แล้วมันต้องต้องจัดระบบความคิดเรายังไงว่า ชีวิตส่วนตัวชีวิตงานแล้วก็ชีวิตนักธุรกิจ
ผมว่า just go with the flow แบบว่าเจออะไรตรงหน้าก็
ไปต่อ
ประคองมันมันให้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับพี่แล้วก็ เอ่อ อะไรที่มันไม่ได้อะไรที่ มันทำให้เรา อะไรที่มันทำให้เราแบบว่าหนักก็อาจจะ อาจจะ let go บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับโฟกัสกับสิ่งที่จำเป็นคนที่รักแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่สำคัญในชีวิตบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
หรือคุณเมย์พาเราเครียดหรือเปล่า
อะไรนะครับ
คุณเมย์พาเราเครียด
เครียดหรือเปล่า
โหไม่เลยพี่เมย์แบบว่าพี่เมย์เป็นคนที่ทำให้เข้าใจ
เออ
เข้าใจสิ่งต่างๆได้ดีขึ้นคอยสอนแนะนำที่ปรึกษาดีขึ้นด้วยซ้ำถ้าไม่มีพี่เมย์เนี่ยคงจะแย่กว่านี้เยอะ
แต่พอเวลาเรามาเป็น part ธุรกิจการรับ บทมันต้องแบบเลือกมากขึ้นไหมว่าบทแบบนี้อาจจะ
เอออาจจะ
เออรับไม่ได้อะไร
เดี๋ยวมันกระทบภาพ
ตลกไปอะไร
อย่างเงี้ย
ลักษณ์
เงี้ย
เออจะมีผลต่อภาพ
อะไรอย่างงี้
อ๋อจริงๆไม่เลยครับบอกว่า จิตวิญญาณความเป็นนักแสดงนี่มันแบบว่า
สุปรี
<laughs> มันยัง คือมันเป็นความ มันก็เป็นหนึ่งในความฝันอันสูงสุดอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ยังคงมองหาบทบาทที่ ที่ ทำแล้ว ไฟ ลุกในดวงตาอย่างโชกโชนอยู่เสมออะไรอย่างเงี้ยครับ อืมก็ ผมว่าก็จะใช้ standard เดิมในการเลือกถ้าบทไหนที่สนุกผมก็พร้อมลุยแล้วก็ อยากใช้ชีวิตให้เหมือนทุกวันเป็นวันสุดท้ายเสมออะไรอย่างเงี้ยครับ
พี่จริงๆมาถามเรื่องหนึ่งเรื่องน้องชาย
ครับ ครับ
วันที่เปิดตัวหลายคนก็วิดวัดกับน้องเราพาไปเปิด
กรีดนะเขากรีดนะ
อ๋อครับ
เพราะหลายคนอึ้งว่าอุ๊ยเราสนิทกับน้องเรามากแม้อายุจะแบบคนละรอบกันปะ
ใช่ใช่ครับใช่ก็ห่างกัน ประมาณสิบหกปีครับ
โอ้
ใช่ครับ
แต่ทำไมเราดูสนิทกันแบบไม่มีรอบหวานไม่มีรอบ
เพราะว่าช่วยช่วยที่บ้านเลี้ยงมาตั้งแต่ตั้งแต่
เบบี
baby เลยครับแบบว่าเปลี่ยนแพมเพิร์สอะไรอย่างนี้เลยแต่ว่า พอมาพูดตรงเนี้ยเขาโตแล้วเดี๋ยวเขาจะเขินไงเขาวัยรุ่นแล้ว
โอ้
เออ
ใช่เขาแพมเพิร์สอะไรอะไรเงี้ยเขาโตแล้วนะเท่แล้วอะไรเงี้ย
เออ เออ
แต่เราก็ยังกอดเขายังแบบว่าฟัดเขาแม้เขาจะโต
แต่ว่า ใช่ใช่ครับผมยังรู้สึกว่าตอนที่ผมหอมแก้มเขาตอนเขาขวบสองขวบเนี่ย เป็นยังไงตอนนี้ผมก็ยังรู้สึกว่าเขาเป็น
โอ
ไอ้เจ้าก้อนคนเดิมผมจะยังหอมแก้มเขาต่อให้เขา
้
แต่งงานมีหนวดแล้วอะไรผมจะหอมแก้มเขาเหมือนเดิม
เราถามเขาไหม
เอาไว้เออเขา
เขา
เราพูดเองเลย
เขาต้องการแบบนี้
เขินอะไรเงี้ยเป็นหนุ่มอะไร
เราถามเขาไหมลูก
เป็นลูก
ไม่ต้องได้รับความร่วมมือครับผม
ไอ้นะ
จัดการเลย
ผมผมหอมฝ่ายเดียว
อ๋อ
ครับ
เออเขาเป็นไงบ้างพอเขาเหมือนโดนเปิดวาร์ปว่าเนี่ยคือน้องชายจีหล่อน่าจะเข้าวงการอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็ชิลๆนะอะไรเงี้ยเขาเขาไม่ค่อยเล่นโซเชียลครับใช่เขาเขาค่อนข้าง เขาค่อนข้าง into กับพวก เอ่อฟิสิกส์มากๆอะไรเงี้ยครับ <laughs> ก็เลยแบบว่า
ก็คือไม่มีแววด้านวงการบันเทิงเลยเหรอคะหรือเขาสนใจไหมคะ
เออ
ก็สนใจ สนใจ art บ้างแต่ว่าเป็นงานอดิเรกพูดง่ายๆว่าไม่น่าจะมีอะไรไม่น่าจะมีความสนใจที่เหมือนผมเลย
อืม
ครับ
งั้นเขาชื่นชม
เขามีมาถามไหมกับเรื่องงานของเรากับการเป็นนักแสดง
ถามถามถามเขาก็ support อะไรเงี้ยพยายามให้กำลังใจเป็น supporter ที่ดีมากๆอะไรเงี้ย
เขาชื่นชมพี่ชายยังไงบ้างคะกับพี่ชายที่เก่งขนาดนี้ทั้งหล่อทั้งแสดงนักธุรกิจอะไรอย่างเงี้ย
สาวๆกรี๊ด
เขาก็จะเขินๆไม่ค่อยกล้าชมมากแต่เวลาแบบว่าสมมุติว่าอนงเข้าอย่างเงี้ย
อืม
ภาคสองผมก็มีเสื้ออนงใช่ไหมครับ เขาก็จะไม่พูดอะไรมากเขาก็แบบว่าพี่จีขอเสื้อเจมตัวนึงแล้วเนี่ยเขาอยู่ค่ายเขาก็ใส่เสื้อไปเข้าค่าย
เออเป็นทีม
อะไรเงี้ยใส่โปรโมทให้
support
ใช่ครับบางทีมากสุดก็แบบ ดีมากดีมากอะไรอย่างเงี้ย
เออ อะไรที่มันทำให้รู้สึกว่าไม่อายุไม่ได้เป็นระยะห่างสำหรับเรา
ผมว่าความรักใช่ผมว่าถ้า ผมว่าก็ความรักแหละพอมีความรักแล้วรักใครสักคน อย่างอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยมันก็มันก็ไม่มีสิ่งอื่นเป็นข้อจำกัด
แสดงว่าคนอันดับหนึ่งเลยถ้าพูดถึงเรื่องความรักของจี ถ้าไม่พ่อไม่รักแม่
ให้น้องชาย
คือเขาอันดับหนึ่งสำหรับเราเลย
ครอบครัวใช่ครับใช่ก็จริงๆแล้วก็หลายคนผมก็รักรักทุกคนรักแม่รักน้องรักแม่ปื้มปู่พ่ออะไรอย่างเงี้ยก็รักทุกคน
โอเค
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับพี่พี่
ขอบคุณค่ะวันนี้พี่ตีจริงจัง
นี่เหมือนเหมือนเป็นสารคดีชีวิตเลย
ใช่อ่ะขอถ่ายภาพนิ่งก่อนนะคะ
insert ก่อน insert ก่อนสิอย่าเพิ่งหนี
เดี๋ยวผมปีหน้า ร่างใหม่ผมจะกลับมาผมจะแบบว่า
อ๋อ
ยังไง
ร่างยังไง
ได้ยังไง
<laughs>
เนี่ย
อ่ะถ้าไม่อย่างนั้นพี่ขอถ่ายร่างนี้ก่อน
เออ
อ่ะไหนนะนะ
แล้วแล้วร่างนี้มันเป็นยังไง
ไอ้ถือว่าถือว่าปีเนี้ยมันเป็นช่วงสตาร์ทอัพธุรกิจ
ช่วงเริ่มต้น
แล้วมัน มันใช้ energy กับตรงนี้ไปเยอะมากอะไรเงี้ยแต่ว่าปีหน้าตั้งใจว่า
เออ
มีโปรเจกต์ ที่ที่โปรเจกต์หนังกับซีรีส์ที่อยากจะลุยอะไรเงี้ยก็พยายามจะ shape ตัวเองอาจจะเห็นตัวเองร่างใหม่อย่าตกใจนะครับ
เออบอกว่าอย่าตกใจใช้คำว่าอย่าตกใจ
ขอขอ spoil ร่างใหม่หน่อยค่ะ
ครับ
เออว่าจะ
เป็นเพราะกายเลยไหมคะ
เอ่อเพราะกายปีนี้แหละครับ
อ๋อ
ใช่ใช่กำลังจะเปิดกล้องแต่ว่า
แล้วแล้วในนั้นมันยังมี วิงวับเหมือนเดิมไหมคะ
อะไรนะครับ
ในนั้นยังมีวิงวับเหมือนเดิมไหมคะ
เออ
อ๋อ
ยังยังคงยังคงประคองไว้ได้อยู่
อ๋อ
เออ
โอเค
ครับผม
ให้รอดูปีหน้า
อะไร
หรือยังไง
<laughs>
อ่ะพี่ตีพี่เขาก็ไปนะคะ
พี่จีขยับมาเลย พี่จีต้องนี้นะครับ
ออฟฟี่ออฟฟี่